มีเป็นบวงดีครับ
ใช่ไหม บ่แม่นทำเกียม <laughs> ไม่มี ไม่ใช่ ไม่ใช่ เป็นไงเหนื่อยไหม
ป้าเก่งเต็มที่ได้บ้าง
วันนี้วันพระใหญ่
เออ คันสมมติว่าผูกนี่ มันสิอู้ตัดวันพระไกลเที่ยงขึ้นไป นี่ดิ
อย่างไหน
ประตูอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่สวย ไม่ไม่ใช่หรอก ไปหันไม่ต่อ เอา
ไม่เปิด
สวัสดี สวัสดี